Arctic แต่
อยากไปต่อยเดิมพันว่ะ
อันนี้มันจะเป็น มันมีคนเขาขอมาครับ มันเป็น รุ่นพี่ผมที่ว่าเล่นด้วยกันอยู่ในเกมนะเขาขอมาเขาอยากได้ ขึ้น scope เร็วและยิงนิ่ง นะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าสายชาร์จ แล้วก็เล่น snipe ด้วยนะลั่นเร็วอะไรแบบนี้ อ่ะ แต่งอะไรมั่งเรามาดูกันครับผม อย่างแรกเลยนะ อันนี้ perk เลย แนะนำ perk ดีกว่าครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ว่าที่ผมใส่มาเพราะว่า มันสลับอาวุธไว บวกกับการที่ว่าเราใช้ปืนกลด้วยนะ ใช้ปืนกลด้วยตัวนี้ มันจะสลับไวมาก แล้วก็ต่อมาครับ mono ฮะมันเก็บเสียงเพิ่มระยะนะฮะ ถ้าไปใส่พวก skin ธรรมดา เสียงจะเงียบมาก แต่ว่าถ้าใส่ skin นี้มันก็ยังมีเสียงอยู่ แต่ผมแค่เน้นเพิ่มระยะครับ ให้ ระยะมันได้มากที่สุดนะ แล้วก็มาลำกล้องครับ Heavy ฮะ ใช้ Heavy ครับ มันจะได้ พวกระยะ damage ครับ ลดแรงดีดแนวนอนแนวตั้งนะฮะ แล้วก็ตัวกระตุกครับ แล้วก็ท้าย ตรงนี้ครับ มันจะได้ความเร็วในการ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงนะ แล้วก็ได้ ระยะเวลาเล็งยิงนะครับ แล้วก็มาในอีกอันหนึ่ง เหมือนกันครับ ได้ระยะเวลาเล็งยิง แล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิงนะ ได้เหมือนกันครับ มันจะช่วย ในการขึ้น scope เร็วนะครับ มันก็จะมีขึ้น2อันนะ ขึ้น scope เร็ว นะ2อัน จะเป็นยังไงเดี๋ยว มาเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกัน
ครับ
ก็เอาเป็น โหมด MP แล้วกันนะ ง่ายหน่อยครับ
ปะ
ขึ้น scope เร็ว
เลี้ยงเดียวไง
เน้นโหมดดีกว่า เอาแบบจบเร็วๆ
อะ
เอา อะไรดี
เออแบบว่า
เอานี่แล้วกัน
เออ
Frontline นะ Frontline สักเกมแล้วกันครับ ใช้ scope เดิมเลย แผนที่
เออ มามา
TR เป็นอันนี้แล้วกันครับ Arctic Sniper Arctic นะ
เขาเรียกว่าเขาเล่นคุกกี้รันอยู่เหรอ
แต่ง ไหนเอ่ย
ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์
ผมไม่ได้ save ไว้นะครับเดี๋ยวผมดูกัน ผมไม่ได้ save ไว้ เดี๋ยวผมขอ save สักหน่อยแล้วกันครับ save บันทึก
ที่ประจำอ่ะ
เอานี้ออกแล้วกัน
ผมผิดอีกแล้ว
ขอ save แป๊บนึงครับ โอเค save แล้ว อันนี้ อ่ะผม นี่ให้ดู เอาเป็นนี่แหละฮะ เพราะว่าถ้าไปเล่น BR มันจะนานมาก เราเล่นอันนี้เลยแล้วกัน มาแล้ว แล้วมันก็มีตัวอีกตัวนะไอตัวที่ว่า จำไม่กับผมคงทำไว้แล้วแหละก็ไปไล่ดูใน คลิปเอานะ มันมีอยู่ครับมันมีตัวเพิ่ม damage ด้วย เรียกว่า damage ทะลุเลย103อะระยะ125นะ อันนี้ผมก็จะมา นี่มี2ตัวครับ
Target. Enemy down. Need backup.
เห็นไหมครับ
Grenade! Run!
อย่ามา
นะ
Target down.
มันเล็งยิงเร็วนะฮะ ขึ้นสโคปเร็ว
Tango down. I'm hurt.
ฮะ ฮะเต็มเร็วฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปเก็บปืน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันเต็มอาวุธเร็วนะฮะมันไม่ได้เต็มอาวุธช้านะ
Enemy contact. Headshot.
Target down. Enemy down. Need backup.
ขึ้นเร็วครับผม
Need back.
เวลาช้าก็ง่ายครับแป๊บเดียว
I'm hurt. Contact with enemy. Target down. Tango down. Need enemy down. I'm hurt. Need back. I'm hurt. Need backup.
SAM turret ready for deployment.
I'm hurt. Tango down. Down.
วิ่งเร็วครับผมก็อะไร ไม่มีอะไรมากเลย
Backup.
เดี๋ยวหมดลูกนะ
Target in sight. Headshot.
ใช่ครับเล่นเร็ว
Need backup.
Friendly hunter killer drone deployed.
โอเคฮะก็ ประมาณนี้ครับผม
Need backup. Tango down.
ก็ Arctic ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบ ใครอยากเอาไปใช้ก็เอาไปเล่นได้นะครับ ผมอยากให้มีคนเล่น snipe เยอะๆนะพวก Arctic อ่ะเพราะเข้าไป แล้วไม่ค่อยมีคนเล่น snipe ครับส่วนมากจะมีแต่พวกสายชาร์จฮะ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม กดแชร์คลิปกันด้วยนะจ๊ะ